Ah, Sackboy. Um, Sackboy. <coughs>
ตั้งแต่ยุค PS3 ที่ตัวละครกระสอบทราย หรือ Sackboy กลายเป็นหนึ่งในมาสคอตของ PlayStation จากซีรีส์ LittleBigPlanet ที่เป็นเกมแนว platformer สอง มิติ ผสมกับการสร้างและ customize สิ่งต่างๆ ได้อย่างอิสระ และคราวนี้ก็ได้ออกภาค Spin-off โดยใช้ชื่อ Sackboy มาเป็นชื่อเกม พร้อมทั้งตัดฟีเจอร์ในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ไป และเน้นไปที่gameplay แบบ ทรี ดี Platformer ที่เข้มข้นในโหมดแคมเปญแทน มาดูกันว่าการฉายเดี่ยวของเจ้ากระสอบทรายครั้งนี้ จะพาเราไปพบกับการผจญภัยแบบไหน และจะดีพอที่จะกลายเป็นซีรีส์หลักหรือเปล่า หรือควรจะกลับไปยังดวงดาว Little Big เหมือนเดิม ใน Sackboy: A Big Adventure Review
Oh, I do love a warm welcome.
เนื้อเรื่องของ Sackboy: A Big Adventure ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนและค่อนข้างเป็นเส้นตรง ที่ Sackboy จำเป็นที่จะต้องหยุดยั้ง Vex ผู้ชั่วร้ายจากการทำลายโลก โดยตลอดเนื้อเรื่องหลักประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนั้น จะมีแทรกด้วยเหตุการณ์น่ารักน่ารักที่เข้ากับตัวเกมและการประจนภัย แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่แปลกแหวกแนวหรือหักมุมเท่าไหร่นัก แน่นอนว่าเกมนี้คือเกมที่เน้นไปที่gameplay เรื่องราวเองจึงอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ผู้เล่นให้ความสนใจเท่าไหร่ และแม้ว่า Sackboy: A Big Adventure เองก็ไม่ได้ทำอะไรที่ดีกว่ามาตรฐานของเกมอื่นๆมากนัก แต่ด้วยการออกแบบโลกที่มีมนต์เสน่ห์ก็ช่วยให้ทุกครั้งที่เดินทางจากจุดเริ่มต้นไปจนจบด่าน ผู้เล่นจะไม่ได้โฟกัสอยู่ที่gameplay อย่างเดียวแน่นอน แต่จะต้องเพลิดเพลินไปกับฉากในเกม โดยฉากหลังของเกมนี้จะอยู่ในโลกที่ชื่อว่า Craft World ที่ประกอบไปด้วย ห้า World หลักที่แตกต่างกัน และแต่ละแห่งก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง แต่ละ World จะประกอบไปด้วยเลเวลต่างๆ และเมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นการปลดล็อกความสามารถและอุปกรณ์ใหม่ๆ ให้กับ Sackboy อีกด้วย ซึ่งหากเราต้องการที่จะเล่นแค่ผ่านด่านและจบแคมเปญ ของที่เราจำเป็นจะต้องตามหาก็มีเพียงแค่ Dreamer Orb เพื่อช่วยให้ไปต่อได้ แต่จริงๆ แล้วในแต่ละด่านนั้นยังเต็มไปด้วยบรรดา Collectible มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Cosmetic Item และ Trophy ภายในเกม รวมไปถึงยังมีการเล่น Trial อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Time Attack หรือ Challenge ต่างๆ ที่ยากขึ้น และหากเราทำสำเร็จก็จะได้ทองมาเป็นรางวัล ซึ่งหากใครอยากจะเก็บทุกอย่างให้ครบ ก็อาจจะต้องใช้เวลากว่า สิบแปดถึงยี่สิบ ชั่วโมงเลย แม้ว่าจะมีการตัดฟีเจอร์ในส่วนของการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ออกไปมากแล้ว แต่คอนเซปต์ในการปรับแต่งตัวละครอย่างอิสระเหมือนใน LittleBigPlanet ก็ยังคงตามมาในเกมนี้ ที่นอกเหนือจากการใช้ชิ้นส่วนที่หาได้ตามฉากแล้ว เรายังสามารถหาซื้อจากร้านค้าได้อีก โดยใช้กระดิ่งที่หามาได้ ที่ชิ้นส่วนในการตกแต่งตัวละครเรานี้ ยังคงมีปริมาณมหาศาลให้เราเลือก Mix and Match เข้าด้วยกันเพื่อออกแบบ Sackboy ในแบบที่คุณต้องการและไม่เหมือนใคร
Let me tell you about a very special place.
A planet we call Craft World.
แม้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนแนวเกมใหม่ แต่สิ่งที่ยังคงเป็น signature ของเกมจาก LittleBigPlanet คืองานด้านภาพที่เต็มไปด้วยงานศิลป์ที่คุ้นเคย ทั้งสีสันที่สดใส การให้ความสำคัญกับ texture หรือพื้นผิวต่างๆที่ชัดเจนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นไม้ ผ้า กระดาษ และอื่นๆ และนำมาประติดประต่อกันแบบ cardboard หรืองานฝีมือศิลปะตัดแปะ ที่ช่วยให้เราเพลิดเพลินตลอดด่าน รวมไปถึงดีไซน์ของฉากและตัวละครที่ผสมระหว่างน่ารักและหลอนๆ ตามสไตล์ของแฟรนไชส์นี้ก็ยังทำออกมาได้อย่างลงตัว งานด้านเสียงก็คืออีกองค์ประกอบที่เป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์ ทั้ง Sound Effect ที่เข้ากับงานภาพ เพลงจาก track ต่างๆ ก็มีการผสมผสานหลากหลายแนว ตั้งแต่คลาสสิกไปจนถึง อี ดี เอ็ม และยังมีบางด่านที่เราจะได้ยินเพลงดังๆ ที่คุ้นหูอีกด้วย แม้ว่าการเล่นแบบ platforming อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ของแฟรนไชส์หรือตัว Sackboy เอง แต่คราวนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนมุมมองจาก สองจุดห้า ดี ใน LittleBigPlanet มาเป็นแบบ สาม มิติเต็มรูปแบบ ทำให้ช่วยเพิ่มอิสระและความท้าทายในการสำรวจและการเล่นในแต่ละเลเวลมากขึ้น ที่การควบคุมนั้นถือว่าทำออกมาได้ดี ดูแน่นกระชับขึ้น ไม่ได้ดูลอยๆเหมือนเกมก่อนๆ แต่ก็อาจจะมีบางครั้งที่รู้สึกว่าการจังหวะยาก โดยเฉพาะเวลากระโดด รวมไปถึงยังมีการอัปเกรดการเคลื่อนไหว และความสามารถใหม่ๆให้กับ Sackboy อีกด้วย ทั้งกลิ้งหลบ ต่อย รวมไปถึงลอยกลางอากาศชั่วขณะ ที่อาจจะไม่ได้มากมาย แต่ก็ช่วยสร้างความสดใหม่ให้กับแฟรนไชส์มากกว่าเดิม เมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆ ก็จะได้เจอกับความพยายามของทีมงาน ในการใส่สิ่งใหม่ๆ เข้ามาให้กับด่านแต่ละด่าน หรือผสมหลายๆอย่างที่เคยเจอมาให้ออกมาเป็นรูปแบบใหม่ ที่อาจจะไม่ได้ถึงกับเป็นเกมที่ดีที่สุดของแนว ทรี ดี Platformer แต่ก็เต็มไปด้วยช่วงที่น่าตื่นเต้น ท้าทาย และทำออกมาได้สนุก ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งบนกำแพง หรือแพลตฟอร์มด้วยการใช้ Motion Control รวมไปถึงยังมีgadget ต่างๆ ให้เราหยิบใช้ได้ระหว่างทาง อย่างบูมเมอแรงในการจัดการกับศัตรู ตะขอเกี่ยวที่ใช้เหวี่ยงตัวไปมา และ Hover Boots ที่ใช้ลอยข้ามช่องต่างๆ อีกด้วย นอกจากนั้นยังมีบางด่านที่สร้างมาสำหรับเพลงบางเพลง เช่น เพลง Uptown Funk ที่ทำออกมาได้แปลกใหม่และสร้างสรรค์ทีเดียว การผจญภัยครั้งใหญ่ของเจ้ากระสอบทรายครั้งนี้ จะเพิ่มความโกลาหลมากขึ้น หากคุณหาเพื่อนมาเล่นเพิ่มได้ที่รองรับได้ถึง สี่ คนพร้อมกัน แต่น่าเสียดายว่าปัจจุบันจะรองรับเฉพาะ local เท่านั้น โดยทีมงานแจ้งว่าจะมีการอัปเดตให้ออนไลน์ได้ในภายหลัง ที่ในส่วนของการเล่น co-op นั้น สามารถทำออกมาได้ดีและเพิ่มความสนุกมากกว่าเล่นคนเดียว แต่ทีมเวิร์กก็ยังคงเป็นสิ่งสำคัญในการผ่านด่านอยู่ รวมไปถึงหลาย ๆ ด่านเองก็ยังออกแบบมาให้เล่น co-op โดยเฉพาะอีกด้วย
Nightmarish terrors.
Sackboy: A Big Adventure คือเกม platformer ที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ ทั้งงานด้านภาพและเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ ที่ช่วยให้เพลิดเพลินในทุกๆด่าน แม้จะไม่ได้มีเรื่องราวที่ซับซ้อน แต่การออกแบบโลก Craft World ก็มีสิ่งดึงดูดเพียงพอ ที่จะทำให้ผู้เล่นตื่นตาตื่นใจได้ตลอด และแต่ละด่านก็มีความลับซ่อนอยู่ให้กลับไปค้นหาได้เรื่อยๆ gameplay ที่อัปเกรดหลาย ๆ อย่างจาก LittleBigPlanet ทำให้ดูสดใหม่มากขึ้น แม้ว่าจะไม่ได้ถึงกับแปลกใหม่สำหรับแนว ทรี ดี Platformer แต่ก็เล่นได้สนุกและท้าทาย รวมไปถึงยังสามารถลุยพร้อมกับเพื่อน ๆ ได้ ก็ยิ่งเพิ่มความมันเข้าไปอีก อิสระในการสร้างสรรค์สิ่งต่าง ๆ ที่หายไปจากซีรีส์หลัก แต่ก็ยังคงสามารถตกแต่ง Sackboy ได้อย่างที่ใจต้องการ จึงทำให้แม้ว่าภาค spin-off นี้จะเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างไปจาก แอล บี พี แต่ก็ยังเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์แบบเดิมที่แฟน ๆ ชื่นชอบ และหากคุณยังไม่เคยสัมผัสแฟรนไชส์นี้ และชื่นชอบเกมแนวแอคชั่น ทรี ดี Platformer ในธีมสุดพิสดาร Sackboy: A Big Adventure ก็จะไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอน
You're just adorable.
และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Sackboy: A Big Adventure พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ
Craft World will be mine! Ha!